ยัง ภันเต เว้าเพิ่มขึ้นมาก็แฮ่งมั่นใจไปเติมแค่ความมั่นใจ
อ่า
แม้นว่าฮู้อยู่ก็สร้างแต่ว่าถ้าได้ยินได้ฟังเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม อืม
จากปากจังซี่ก็
อืม
แฮ่งแฮ่งสบายใจเพิ่มขึ้นหลายมั่นใจขึ้นหลายจังซี่นะจ๊ะ
อ่า อ่า มันเหมือนกับเขาเรียกว่าธุลีในดวงตาเห็นบ่
จ้ะ จ้ะ
มันมีคนมันเครื่องเครื่องตาอยู่นะ
จ้ะ
จักผู้ใดสิมาสะกิดออกให้นะแต่ขณะพอมีคนสะกิดออกให้ปุ๊บมันแจ้งเลยบัดนี้
จ้ะ มีแห้งตาแล้วติ
อ่า อ่ามีแน่ตาแล้วแจ้งให้แจ้งตื่มกับไปใหญ่บัดนี้อืม
อาลาน คุยกับน้องกันอยู่ว่าขอโอกาสจักหน่อยว่าโอ้ยก็สิอยากเว้ากับบันภันเตเพิ่นซั่นดอกตั้งแต่ก่อนไปเห็นเพิ่นแม่ถือศีลห้ากันบ่น้อค่ะเพิ่นถาม ก็เลยว่า ระบาดนี้ก็ว่าถืออยู่ค่ะศีลห้ากับอันที่ว่าเด็กน้อยตายบ่มีไผรู้จักนำที่ทดสอบทดลองนะ
อืม
บ่มีผู้เว้านำได้ก็เลยว่า เห็นภันเตผู้เราเข้าใจนะก็เลยอยากเว้าสู่เราฟังอันนี้เว้าตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะในเมื่อเพิ่นรับฟังเฮาได้เฮาก็ภาคภูมิใจที่ว่าเฮาเฮ็ดมาจักศพจักศพแล้วมันมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าเว้าให้ผู้อื่นฟังบ่ได้จังซี่นะคะที่ที่อันทนายเว้าสู่ภันเตฟังอยู่พู้นนะคะที่ลง
อืม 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 อืม
ก็เลยว่าโอ้ยจะคือก้าวล่วงเพิ่นแท้น้อจังใดก็ขอกราบประทานอภัยเด้อจันบอกว่าว่าแม่นหยังดอกมันอยากเว้าไหมคะพระอาจารย์
อืม
อยากเว้าอยากเว้าว่าเออคนไปหยังจังบ่เชื่อแท้ว่า อันธรรมะนี่ของพระพุทธเจ้าดีแท้จังซี่นะแต่ว่าไปเว้าสู่ไผฟังเขาก็บ่เชื่อจังซี่แหมเขาบ่ฮู้ซ่าบ่สนใจว่าสิมาฟังมาเบิ่งนำเฮาแต่ผู้เฮาเห็นแล้วเนี่ยโอ้ย
อืม นั่นแหละ อืม
ดีคักดีแน่อีหลี
เพราะบางทีเขายังมืดบอดอยู่ อืมยังถูกนิวรณ์ห้าครอบงำอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือยังถูกถีนมิทธะครอบงำ นะถูกวิจิกิจฉาครอบงำ วิจิกิจฉาลังเลสงสัยนี่ตัวแห่งคักเลย เหมือนกันเอาภาชนะที่วาง มีของปกคลุมอยู่แล้วเอาไปวางไว้ในที่มืดอีกเห็นบ่
ค่ะ
ขนาดมีจอกแหนปกคลุมแล้วก็ยังแนมบ่เห็นพอแห้งแล้วอันนี้ยังเอาไปวางไว้ในที่มืดแบบนี้แห้งมืดไปยัง
แห้งหลายสั่นตื่ม
แห้งหลายสั้นแบบนี้
จ้ะ
อย่างเราเนี่ยโอ้อย่างน้อยละนิวรณ์ห้าได้ เป็นภาชนะที่ใสและแนมชโงกหนาบางโอ้เห็น แจ้งแจ้งตลอดเมื่อว่า ออกมามันก็ต่างกันของเขาปล่อยเข้าไป
ค่ะ
เราช่วยได้เราก็ช่วย
จ้ะ
อืมเราช่วยไม่ได้เราก็ต้องวาง อืม ว่าแม่นว่าจะไปยื้อไปยื้อเขา แทนที่จะยื้อเขา ที่เขายื้อขึ้นกับไปมันบ่คือเด้อืมเราก็บางทีเราก็ต้องปล่อย
สัวสิเศร้าศูนย์ให้เขาได้ติ
ขันธ์ห้าเป็นของหนัก เอาตัวเจ้าของก่อนอืมปล่อยตัวเจ้าของก่อนบ่แม่น ตัวเจ้าของกันยังสิเอาบนหลอดนะสิไปดึงคนอื่นมา
จ้าเจ้าค่ะเจ้าค่ะเอาบ่รอดคือว่านะเจ้าค่ะ
อืม
เอาว่าขึ้นมาบัดศูนย์ซ้ำบัดแห้งเสียไปหลายซ้ำ
แม่นบ่
ก็บ่
อืมให้ภาษาขึ้น
บ่อยากให้คนอื่นก็อยากให้ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติรู้นั่นค่ะก็แต่เขาก็
ถูกต้อง
ก็ยังบ่เข้าใจ
ตามตามอินทรีย์ของเขา แต่อย่างน้อยๆเราก็ทำหน้าที่ของเราแล้ว ว่าเราเนี่ยรักใครชอบใครเอ็นดูใครใช่ไหมไม่ว่าคนนั้นจะเป็นมิตรก็ตามมาก็ตามญาติสามีก็ตามเราเนี่ยชักชวนเขามาให้เขาเข้ามาเนี่ย มามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญา เราชักชวนเข้ามาแล้ว นะสมมติเขาไม่มา เราใช้พระสูตรคติกาลสูตรญาติพี่น้องเขาเนี่ย จูงมือมาเบิ้งเนี่ย จูงมือกันยังบ่มาจับชายคกมาเลยบัดนี้ลากมาเลย คันลากยังบ่ไปอีกดึงหัวบัดนี้ คันดึงหัวบ่มาอีกเราต้องวาง อืมเพราะไม่ไหวแล้วคือคือแบบว่าสุดขนาดดึงหัวแล้วยังไม่มาก็ ช่วยไม่ได้แล้วตามอินทรีย์ของเขา
ค่ะ
แต่อย่างน้อยเราพาตัวเองให้พ้นจากทุกข์ สังสารวัฏอย่างยาวนะโดนแห้ง อืมเรามาเจอคำพุทธเจ้าเนี่ยโหมัน หาโอกาสได้ยากมาก
ส่วนส่วนมากเขาสิว่าเอ้ยอยู่ไสก็ คือเก่านั่นล่ะสิเว้าประมาณนี้ล่ะค่ะหลาย
อืม
ก็พระคือเก่านั่นล่ะ
มันไม่ มันไม่เหมือน
อันเดียวกันเขาก็ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม
ก็เลย แต่ญาติของเรานี่ล่ะคนอื่นก็บ่มีความสามารถสิไปกล้าเว้าจ้ะย้านเขาว่าขนาดญาติพี่น้องแท้ก็ยัง
อืม อืม
ว่าให้กันก็เลย
อืม
เออตามอินทรีย์ไผมันเนาะค่ะ
มันไม่เหมือน
เขาก็ถ้าบ่เหมือนเฮ็ดจั่งใดก็บ่เหมือนเฮ็ดจั่งใดก็บ่คือกัน
อืม ขนาดการให้ทาน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะบ่คือกันเลยล่ะ
ลำดับการให้ทานเนี่ยพระเจ้าก็ยังวางเรียงเลยนะอืมให้ทานแก่คนที่ ทุศีลมีศีลเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์เห็นไหม ลำดับการให้ทานยังแตกต่างกันเลย เหมือนเราที่ไปเนี่ยเราจะไปเข้าวัดทำบุญเนี่ย เราบอกมันเหมือนกันไหมมันไม่ได้ อืมเพราะบางทีเราไม่รู้ว่า เราไปให้พระโอเคองค์นี้พระองค์นี้มีคุณสมบัติโสดาบันอย่างน้อยๆเราให้กับพระที่มีคุณสมบัติโสดาบันหลายกว่าให้ท่านกับพระที่เขาทุศีลเหตุเดรัจฉานวิชาจะมี มันก็เลยไม่เหมือนกัน ยิ่งถ้าเกิดเราไปบำรุงคนที่ ทุศีล ประพฤติประพฤติแบบสมณพราหมณ์อื่น เหมือนเป็นการไปสนับสนุนเดรัจฉานวิชา เราก็ ท่านที่เขาให้เข้าไป มันจะได้น้อยอืมมันบ่คือกับให้กับโสดาบันนับประมาณไม่ได้เลยเนี่ย
เจ้าค่ะ
อ่า มันก็เลยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ ให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาเราต้องเลือก เราเลือกไหมล่ะพระเจ้าบอกให้เลือกอสัตบุรุษกับสัตบุรุษเนี่ยเธอจะเลือกคบใครล่ะ อืมการคบสัตบุรุษการฟังพระสัทธรรมการกระทำไว้ในใจโดยแยบกายการปฏิบัติสมสมควรแก่ธรรมเนี่ยถ้าโยมประพฤติปฏิบัติเนี่ยเนี่ยคุณสมบัติของโสดาบันแล้ว เห็นไหมแต่ถ้าเกิดโยมไปคบอสัตบุรุษเริ่มจากคบอสัตบุรุษ พอคบอสัตบุรุษโยมก็จะได้ฟังพระอสัตธรรม โยมก็ได้ไม่ได้กระทำไว้ในใจโดยแยบคายแล้วโยมก็จะไม่ได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็พลาดโอกาสของความเป็นโสดาบันไป แต่ที่โยมเลือกคบปุ๊บออกมาคบสัตบุรุษ คือคน สัตบุรุษก็คือคนดีคนที่ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ คำว่าคนที่ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิก็คือโสดาบันนั่นแหละ เนี่ยโยมมาคบสัตบุรุษพอคบสัตบุรุษปุ๊บโยมก็จะได้ฟังสัทธรรม ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า พอโยมฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าปุ๊บโยมก็จะโยนิโสมนสิการ กระทำไว้ในใจโดยแยบคาย สุดท้ายโยมก็นำไปประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยสร้างความเป็นโสดาบันตัวเอง ดีกว่าไปคบอสัตบุรุษ ตอนนี้โยมก็ต้องโยม ต้องเลือกคบแล้วว่าโยมจะคบใคร อ่า
แต่โตนี่รู้อยู่ค่ะก็
ต้องเลือกคบแล้วนะ อืมบ่แม่นว่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็
บ่แม่นว่าหายท่านหายกระไพก็ได้
จ้ะ
อืมไปใส่บาตรใส่กระไพก็ได้เราต้องเลือก แต่ถ้าเกิดมันไม่มีจริงเราก็ให้ได้ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเราจะไปแต่นี่อย่างเดียว ให้หมดเหมือนกันพระเจ้าบอกเหมือนกันทำนาปลูกพืชหวังผลเนี่ย มีนาสามแปลงเนี่ย เราจะเลือกทำแปลงไหนก่อนล่ะ ใช่ไหมเราก็เลือกทำแปลงนาที่ดีก่อน
จ้ะ
เนี่ยนาปานกลางก็มีนาเลวก็มีแต่เราทำหมดไหมเราทำหมดอืม แต่เวลาที่เราจะเลือกทำเราต้องเลือกทำก่อน เมื่อเลือกทำเอานาดีก่อน เพราะนาดีของเรายังมีอยู่
เจ้าค่ะ
คนรับทานของเราเนี่ยยังมีอยู่ ทานที่เราให้ปุ๊บก็จะมีผลมากมีอานิสงส์มากเราก็เลยต้องเลือก เลือกก่อน แต่ถ้าเกิดท่านไม่อยู่ปุ๊บโอเคเราค่อยไป เลือกเอานาปานกลาง นาดีในพระเจ้าก็เหมือนกับ ภิกษุภิกษุณีซึ่งอยู่ในธรรมวินัย นาปานกลางก็คืออุบาสกอุบาสิกาผู้อยู่ในธรรมวินัย อืม ส่วนนาเลวก็คืออัญญะเดรัจฉีสมณะพราหมณ์เราอื่น โยมก็ให้ได้ไม่ใช่ให้ไม่ได้ให้ได้แต่ผลผลอานิสงส์ก็ น้อยมากต่างกันแค่นั้นเอง
ต่างกันนะคะ
อืม พอเข้าใจเนาะ